สวัสดีพี่น้องชาว ไอ ที ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำการติดตั้ง TrustPort Antivirus สำหรับองค์กรนะครับแบบ Manual นะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TrustPort Thailand ดอท คอม นะครับเพื่อที่จะไปดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งนะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์ของ TrustPort Thailand แล้วนะครับ เข้าไปที่เมนูดาวน์โหลดนะครับ scroll ลงมานะครับ ในส่วนของ Office นะครับผม แล้วก็เลือกที่ TrustPort Security Element Ultimate นะครับ กด Browse File ครับ ตัวแรกนะครับก็คือ TrustPort Total Protection สองพันสิบสี่ นะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตัวที่สองก็คือต้องดาวน์โหลดท่อเชื่อมนะครับ ระหว่างเครื่อง Client กับ Management นะครับผม ก็คือดาวน์โหลดตัว TrustPort Management Client มานะครับผม กดดาวน์โหลดนะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม ก็ในส่วนของไฟล์นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ไฟล์ด้วยกันก็คือ TrustPort Management Client เอาไว้เป็นท่อเชื่อมระหว่างเครื่องลูกกับเครื่อง Management นะครับ และก็ TrustPort Total Protection ก็คือ Antivirus for Windows เอ็กซ์ พี นะครับ เจ็ด Windows แปด แปดจุดหนึ่ง นะครับผมก็ได้นะครับ ตัวนี้คือ Antivirus นะครับ ตัวนี้คือท่อเชื่อมนะครับผม การติดตั้งนะครับ สามารถติดตั้งตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมก็จะติดตั้งตัว TrustPort Management Client ก่อนนะครับผม กด Double Click ครับ กดโอเค Next ครับ I accept กด Next ครับ ในส่วนนี้ก็คือแสดงผ่านนะครับของ TrustPort Management นะครับผม ก็ถ้าเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็จะมี เอ็กซ์ แปดสิบหก ด้วยนะครับผม จะอยู่ในส่วนของผ่านนะครับ ได้ C Program Files TrustPort แล้วก็ Management นะครับ กด Next ครับ ในส่วนนี้นะครับให้ท่านกรอกนะครับ ไอ พี address ของเครื่อง Management นะครับ ที่เราได้ทำการ fix ไว้แล้วนะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับ ลองดูนะครับ ในการติดตั้ง Management Server นะครับ ก็ใส่ ไอ พี นั้นไปนะครับ อันนี้อย่าใส่เหมือนผมนะครับ ก็ใส่ ไอ พี ของท่านนะครับเองนะ หนึ่งเก้าสอง อย่าใส่ตามผมนะครับ อันนี้ก็คือการใส่ ไอ พี address นะครับของ Management Server นะครับ เพื่อที่จะให้เครื่อง Client เครื่องนี้จะไปเกาะนะครับกับ Management เครื่องที่เราได้ทำการติดตั้งไว้แล้วนะครับผม พอร์ตก็เหมือนเดิมนะครับ กด next ครับในส่วนนี้นะครับก็ให้เลือกเป็น หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม กด next ครับ กด next ครับ กด install นะครับ โอเค ในส่วนนี้นะครับก็ทำการ install TrustPort Management Client เรียบร้อยนะครับ กด Finish นะครับ ส่วนต่อไปนะครับเราก็มาติดตั้งตัว Antivirus นะครับสำหรับของผมเป็น Windows เจ็ด นะครับ ผมก็เลือกเป็น TrustPort Total Protection นะครับ กด Double Click ครับ ง่ายนะครับ การติดตั้งก็ง่ายเหมือนติดตั้งโปรแกรมธรรมดานะครับ กดโอเคครับ กด Next ครับ กด I accept ครับ กด Next ครับ กด Next ในส่วนนี้ก็เลือกเป็น Standard Setup นะครับ โอเค ในส่วนนี้ก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงเนาะในหน้าต่างนี้นะครับ ในหน้าต่างนี้ก็ให้เลือกเป็น Trial Version นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับทดลองใช้งานนะครับผม หรือไม่ก็เลือกเป็น Trial Version ไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ไปใส่คีย์ที่ Management นะครับ เพื่อที่จะทำการใช้คำสั่งนะครับ Task มา Activate ในตอนหลังก็ได้นะครับผม กด Trial Version นะครับ แล้วก็คลิก Next ครับ ในส่วนนี้นะครับก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะให้คุณ Restart เครื่องหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะให้บูตขึ้นมาทำงานนะครับ กด Finish นะครับผม